สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับสุนัขสายพันธุ์ ไอซ์แลนดิก ชีพด็อก กัน สุนัขพันธุ์ ไอซ์แลนดิก ชีพด็อก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Iceland Dog มีถิ่นกำเนิดในประเทศไอซ์แลนด์ ร่วมทางไปกับชาวไวกิ้งเมื่อราวปีคศ 874 ถึง 930 ครับ เชื่อกันว่าสุนัขพันธุ์นี้มีความเกี่ยวข้องกับสุนัขพันธุ์นอร์เวเจียนบูฮุน ไอซ์แลนด์ด็อกนั้นจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขสายสปิตครับ มีขนาดกลาง ลำตัวสั้น ขนสองชั้นหนาแน่น ปกป้องร่างกายจากสภาพอากาศหนาวเย็น สีขนนั้นมีหลากหลาย เช่น สีขาว สีน้ำตาล สีแดง สีครีม หางยาวฟู มักม้วนงออยู่เหนือหลังครับ ดวงตานั้นสีน้ำตาลกลมโต ใบหูตั้งตรง แสดงถึงความฉลาดและก็ความตื่นตัว มีท่าทางที่กระฉับกระเฉงแล้วก็ร่าเริง ไอซ์แลนด์ด็อกนั้นเป็นสุนัขที่ฉลาดครับ ฝึกง่าย รักอิสระ กล้าหาญ กระตือรือร้น ขี้เล่น รักเด็ก เข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดี เห่าเก่ง ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ หน้าที่ของไอซ์แลนด์ด็อกนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยต้อนแกะครับ ค้นหาแกะที่หายไปและก็เฝ้าบ้านนั่นเอง ส่วนความนิยมนั้นไอซ์แลนด์ด็อกยังไม่เป็นที่นิยมมากนะครับ แต่ได้รับการยอมรับจากสมาพันธ์สุนัขอเมริกาหรือว่า AKC ในปี 2008 ครับ ส่วนการเลี้ยงดูนั้นไอซ์แลนด์ด็อกต้องการการแปรงขนเป็นประจำ ฝึกวินัยตั้งแต่เขายังเล็ก พาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ให้เวลาเล่นกับพวกเขาไอซ์แลนด์ด็อกเหมาะกับการเลี้ยงในบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวางครับ เป็นอย่างไรบ้างครับไอซ์แลนด์ด็อกเป็นสุนัขที่ฉลาด ฝึกง่าย กล้าหาญ และก็รักเด็ก เหมาะกับผู้ที่มีความ active ครับ ชอบการท่องเที่ยว แต่ต้องการความอดทนในการฝึกวินัยและก็ดูแล แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์นี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ